สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมาส์ Logitech G402 Hyperion Fury Gaming Mouse ตัวนี้เลยนะครับผม เรามาดูกันว่าข้างในกล่องนี้นะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับ
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
ก่อนอื่นเลยตัวดีไซน์ของกล่องนะครับ มาในรูปแบบธีมสีดำสีฟ้าน้ำเงินนะครับผมดูแพงใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับเรามาแกะข้างหลังนะครับ ตัวกล่องนะครับจะมีตัวล็อกอยู่ข้างหลังนะครับ เปิดออก แกะออกมาแล้วนะครับ ข้างในก็จะมีตัวเมาส์ที่เป็นพระเอกของเรานะครับผม G402 Hyperion Fury นะครับผมแล้วก็มีตัวโปสการ์ดนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆของทางฝั่งของ Logitech นะครับผมที่อยู่ในประมาณซีรีส์เดียวกันนะครับ แล้วก็ตัว เว็บ support นะครับของทาง Logitech นะครับก็จะมีมาให้นะครับ พร้อมกับคู่มือการใช้งานนะครับผมของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ มาถึงตัวพระเอกของเราบ้างนะครับ ตัวเมาส์ G402 Hyperion Fury นะครับ ตัวนี้นะครับดีไซน์ออกมาเป็นสีดำด้านนะครับผมสลับกับ มันวาวนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับในตัวของอุ้งมือนะครับจะมีในส่วนของที่จะเป็นโลโก้ Logitech นะครับที่สามารถ มีสีออกมาได้นะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองมาเสียบกันให้ดูกันดีกว่านะครับ ว่าพอเสียบไปแล้วเนี่ยตัวของเมาส์จะมีแสงหรือว่าจะเป็นสีเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ เสียบแล้วเรียบร้อยนะครับผมตัวเมาส์ของเรานะครับก็จะมีไฟสีฟ้าออกมาที่โลโก้นะครับ ตรงบริเวณอุ้งมือของเรานั่นเองนะครับ ดีไซน์ของมันนะครับออกมาค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าด้วยความใหญ่ของมันเนี่ยเราสามารถวางแล้วมันพอดีมือกับของเราได้เลยนะครับผมเหมาะสำหรับคนมือกลางๆไปถึงมือขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยอยู่ในประมาณกลางๆนะครับของคนทั่วไปนะครับตัวเมาส์นะครับเป็นพลาสติกนะครับผมผสมกับตัวยางนะครับที่ทำให้เราสามารถจับมันได้เหมาะมือมากๆนะครับผมเอกลักษณ์พิเศษนะครับในลักษณะของมันเนี่ยตัวปรับ DPI นะครับไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับเหมือนเมาส์ปกติ แต่ว่ามาอยู่ตรงนิ้วโป้แทนนะครับผมเพื่อที่เวลาเราเล่นเกมนะครับเราสามารถที่จะใช้นิ้วโป้นะครับกดลงไปนะครับผมเพื่อที่จะปรับความเร็วเมาส์ได้ในระหว่างเล่นเกมนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับตัวเมาส์นะครับมีทั้งหมด 8 ปุ่มนะครับผมซึ่ง 8 ปุ่มทั้งหมดเนี่ยเราสามารถตั้งค่ามันได้หมดเลยนะครับผมจะให้เป็นปุ่มเนี้ยยิงปุ่มนี้ขว้างระเบิดหรือว่าเราจะตั้งมาโครอะไรได้หมดเลยนะครับผมต่อมาเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวของผมเป็นคนที่ชอบเมาส์ทรงดีไซน์ธรรมดานะครับ แต่ว่าเคยจับเมาส์แบบนี้มาบ้างเหมือนกันนะครับผมในส่วนของรุ่นนี้นะครับ G402 Hyperion Fury นะครับผม ก็ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีครับ เหมาะมือนะครับผมมีปุ่ม macro ที่รองรับทั้งนิ้วโป้นะครับผมรองรับทั้งนิ้วโป้และนิ้วชี้นะครับผมสามารถเลื่อนออกมาเพื่อที่จะกดตัวปุ่ม macro ได้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมใครที่สนใจเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ไฟคอมทุกสาขานะครับทั้งสาขาพิษณุโลก พิจิตร สุโขทัย และก็ตากนะครับ ส่วนเส้นทางออนไลน์นะครับเราก็ได้มีทางด้านของ Shopee Lazada JD Central นะครับผม Facebook Fanpage และสุดท้ายนะครับ www.filecom.co.th โอเคครับสำหรับการรีวิวเมาส์เจ้าตัว Logitech G420 Hyperion Fury นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเราจะมารีวิวสินค้าชิ้นไหนให้ดู คอยติดตามกันได้นะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย